ว่าจะ เล่นถึงได้ขนาดนี้ ก็ ไม่ได้แบบแค่แบบ2ฤดูกาลเอง ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ในเกม League Soccer 2019 เหมือนเดิมครับ ก็ เล่นจะมาถึงได้กองหลังตัวดีแล้ว วันนี้เรายังไม่ซื้อกองกลางตัวรุกอะไรอย่างนี้นะ เราซื้อกองหลังก่อน ซื้อกองหลังให้มันครบ ให้ครบ 11 ก่อน ก็นี่ครับ ตัวนี้นี่เอง ที่ผมจะซื้อ ตอนแรก พอผมจบฤดูกาลมาตอนแรกมันมีของหลัง2ตัวเว้ย แต่ผมว่า อีกตัวหนึ่งเชลซีมันก็ ชื่อเชลซีอะ ซ็อกเกอร์ ทีมผมอะเอาจากเชลซีเยอะเกินไป ผมเลยไม่เอาแม่งเลย อันนั้นมาจากแมนซิตี้ อันตัวนั้นก็ไม่ค่อยดี ก็เลยแบบเล่นเล่นไปเรื่อยจนสุ่มมาเจอกองหลังตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ดีอยู่แบบ83สูงสูงก็186ใช้ได้ครับ ก็ มาซื้อกันดีกว่าครับ เตรียมตัวนับนะครับ 3 2โอ้โห ง่ายจัง ง่ายเหมือนกรอบโค้ดครบป่ะ โอเค เก็บเงินไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะ ดูเป้าหมายว่าจะซื้อตัวไหนต่อนะครับ ก็ แค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้า ครบนักเตะเมื่อไหร่ก็ จะเล่นโชว์เลย อาจจะเล่นโชว์ในออนไลน์ก็ได้ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม